นั่นละมันต้องแม่น มันมีโอกาสออกสีแดง 70% จ้า 70% บ่เชื่อลองเลยจ้า มื้อนี้วันนี้เนาะ มื้อนี้วันนี้ นั่นแหละ มื้อนี้ก็มีทุนมา500 บาท 99 สตางค์ มันเป็นเคล็ด มันเป็นเคล็ด บ่แม่นดอก มันเป็นเศษนะ มื้อนี้ลงทุน500พอ สิเอาจัก500พอบ่เนาะ ไปเล่นบาคาร่าคือเก่าล่ะ ความชอบอีฉันมีประมาณนี้ สล็อตก็มีเด้พ่อแม่พี่น้อง สล็อตก็มีเกมอื่นๆก็มีเด้อ ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นนะจ๊ะ ไปที่ห้องแรกเลย มันสวยมาก มื้อนี้ลืมเว้า หนูแดงได้สูตรมาก็สูตรเก่านั่นล่ะ แต่ว่ามีสูตรมาใหม่อีก สิเอามาเล่นคู่กัน เล่นทั้งสองสูตรเลยมื้อนี้ เล่นแม่งมันทั้งสองเบิ่งติล่ะ เอาไปไม้แรกเลย500ของข่อย ข่อยสิแทงเท่าใด200 200ก็พอ กด10ไม้ก่อน กด10ไม้ละเด้อ เล่นห้องสปีดมันก็เร็วจั่งซี้ล่ะ บ่เสียเวลาเนาะ โอ้ย นางอันนี้เขาคือทรงผมงามแท้หวา 3แต้มจ้า ไปจ้า นั่น 5แต้มเว้ย 8 โอ้ 7ได้คือเก่า ได้คือเก่า 7แต้ม กินเนาะๆเลยเฮา เอาจัก3ไม้เนาะ เอาสูตรนี้3ไม้ สูตรอื่นอีก3ไม้ ไปทางน้ำเงินจ้า ไปสีนั้นเลยจ้า กดยืนยันจ้า ผู้ใดเล่นนำก็เล่นนำได้ เบิ่งสูตรดีๆเด้อ เบิ่งสูตรดีๆ โอ้ย มื้อนี้ฝนตกบ่มีเวลาเฮ็ดหยังเลยแหม เอา ป้องแปง 3แต้มอีกแล้ว อุ้ย เขาแต้มเดียวว้าย อยากหัว นั่น 7แต้มอีกละ โอ้ย ตามวังหนึ่งก็7แต้มเด้อเอา จ้า คักขนาดเนาะ บัดตอนนี้มันก็สิอยู่สีน้ำเงินอีกคือเก่า อยู่สีน้ำเงินอีกคือเก่า ใครอยากได้สูตร ทักไว้เด้อ ทางใต้คอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวหนูแดงสิมา อันนี้เติมลงไปอีก100 มันเข้าแถว 3ไม้ต้องติด หนูแดงว่า3ไม้ต้องติดเด้อจ้า 3ไม้นะจ้า มันยิ้มอหย่างของมันอะ นั่น ปอก8ปะเตเอ้ย 3แต้มอีกแล้วจ้า บวกไปอีกจ้า เศร้าเด้อ บัดนี้เศร้าเด้อ ข่อยสิเปลี่ยนสูตรละเด้ สูตรนี้ก็บ่ทันเคยเล่นว่ะ เฮาต้องลองเบิ่งเนาะแหม เฮาต้องลองแหม เปลี่ยนห้องไปลองก่อน ห้องใดดีวะ ห้องนี้ดีบ่ฮะขอเบิ่งจักคราวเด้อ ไปห้องนี้ก็ได้ เพิ่นเปิดสูตร จำบ่ได้แหมว่าสูตรมันเล่นจั่งใดเด้อ ค่อยๆลงเนาะ เอาตาแรก ไปที่ฝั่งน้ำเงินแม่นบ่ เบิ่งสูตรดู โอ้ยมันโดนว่ะ เล่นก็ได้ สูตรจะเข้าหรือเปล่านะจ๊ะ ต้องมาดูกันเด้อ เฮ้ย อ้าว ไป 200 ลงไปแล้วเด้อ หันมันบ่เข้าใหม่หนึ่งก็บ่เป็นหยังเด้ เอาข่อยบ่ทันได้ลงบ่ลงใหม่ก็ได้ โอ้ ข่อยนึกว่าแต่ข่อยลงแล้วแหมข่อยเห็น200ว่างหันน่ะแหมก็สิลงส่ำกันเบิดซุคนเนาะ นี่สามใหม่ตีละใหม่นี่มา เอ้ยจะเอ้ย2แต้ม6แต้ม โอ้ยอย่าว่าเถาะโอ้ย4แต้มบ่ทันเข้าเลยแหมบ่ทันเข้าเลย เอาบ่เป็นหยังดอก เทื่อเดียวหนึ่งเทื่อเดียวเอง ใหม่ต่อไปนี่มันขึ้นจังสีจังสีเอ้าไปทางน้ำเงินอีกครับผม สูตรต้องมา ทุน500เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุนหนูแดง500เด้อจ้ามื้อนี้เด้อผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งเด้อผู้ใดบ่เบิ่งก็ออกไปออกไปเลย แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งเนาะ ก่อนสิออกไปก็กดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นเข้ามาซื่อๆแดมันบ่มีมารยาท เราต้องกดให้เขาก่อนเนาะกดให้หนูแดงแน่เด้อจ้าเด้อสิได้เฮ็ดคลิปมาหลายๆอัน สองเก้านี่ก็บินไปแล้วบินไปบินไปเลยบินไปในนภา <laughs> โอ้ยเจ็บคอมื้อนี้เสียงบ่ค่อยดีเนาะมื้อหลังสิมาร้องเพลงให้ฟังอยู่น่ะ6แต้มได้คือเก่าจ้า สองไม้ผ่านไปไม้ที่สาม สูตรว่าจั่งใดก็เหรอเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดสูตรก่อนจะเข้าไปสีแดงจ้าไปสีแดง ซ้ำใด อ๋อซ้ำเก่านะจ้าสูตรใหม่นี่เพิ่นเล่น500ได้ข่อยก็ได้บัดที่สูตรอันเก่าๆนะข่อยก็ใส่200 300เอ้าบ่เป็นหยัง ได้มาแล้วเกือบ500ได้เท่าใด490 490ก็ได้ บ่มีปัญหา ทุน500เอง ทุน500นี่ได้1,000ก็โอเค สองแต้มฮะป๊อกป๊อกอีกป๊อกป๊อกป๊อกนาน เห็นบ่ล่ะข่อยบอกแล้วมันต้องป๊อก ครบแล้วตัวล่ะแม่นบ่ เอาอีกบ่ แทงอีกก่อนนะ แต่เขาว่าคันสูตรเขาแล้วจักสามไม้จั่งซี้ก็ไม้ที่สี่นี่จอดก่อนเด้อจ้ะจอดก่อนจอดก่อน แต่ว่าหนูแดงก็อยากแทงนะจ้า แทงอะแทงอีกได้ สูตรไปทางนี้เด้อจ้าเด้อ แต่ก็ย้านบ่เข้าว่ะ เดี๋ยวจบอันนี้ หนูแดงสิมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ทริคทริคทริคทุย รอเรือข่อยบ่ออกเลยจ้ะโอ้โจ้บวดบวด ข่อยว่าแล้วข่อยบ่น่าลงเลยว่ะ เปิดมา นั่น บ่น่าแทงเลยว่าไม้นี่จั่งซี้ล่ะคนมือมันเร็วเนาะ แทงเฮ็ดหยังเอาไปออก ไปดูห้องนี้ห้องนี้ห้องใดล่ะ ห้องนี้ละกันเนาะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าว่าตรงนี้ ข้างล่างนี่นะ ข้างล่างหม้องนี้เด้อนี่เดี๋ยวหนูแดงสิซูมให้เบิ่งเด้อ มันขึ้น จั่งซี้นี่จั่งซี้ เขาเอิ้นว่าสองตัด หรือเอิ้นอีกจั่งหนึ่งว่าอิหยังก็ฮึ ปิงปองคู่เขาว่าจั่งซั้นไม้ต่อไปมันต้องมีโอกาสออกสีแดง 70% เพราะว่ามันตัดเนาะ เบิ่งง่ายๆเลยอ้าวเห็นบ่แต้มเดียว <laughs> เบิ่งง่ายๆว่าซั้น ข่อยก็บอกถูกแล้วตั่ว ว่าสีแดงเนาะ 70% ว่าหั้นเนาะ มันจะออกสีแดงอีกเบิ่งอีกตาหนึ่งเอ้าอีกตาหนึ่งก็ได้ มันจะมาเป็นสีแดงอีก เพราะว่ามันฮอดหม้องนี้แหมมันฮอดครึ่งหม้องนี้นี่นะ นี่แนมเอาเด้อ จ้าอีนางหลายยิ้มงามๆเอาเทื่อแรกเราก็เล่นห้องนี้ตั่วเนาะ เปิดมา5แต้มเราต้องปอกเด้อจั่งสิได้ บ่ปอกเว้ยก็ช่าง เห็นบ่ เข้าใจเนาะโอเค ผู้ใดมีปัญหาอิหยังก็ทักไว้ทางใต้คอมเมนต์ของหนูแดงได้เลยเด้อจ้าแล้วหนูแดงมาตอบเนาะจ้าเนาะ โอเคมื้อนี้มีทุนมา500จ้า500บาท ปึ๊บๆเบิ่งก่อนน่ะเห็นบ่ได้เท่าใดนี่ 1,400บ่1,400โอ้ข้อยได้909แม่นบ่แม่นอยู่900กว่าบาทเกือบ1,000ก็บ่ฮอดพันเนาะโอ้เว้ย ให้ฉันแหน่ก็บ่ได้ ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆเท่านี้ล่ะเดี๋ยวเทื่อหน้าหนูแดงก็สิมาบอกทริคอีกนะจ๊ะ ไปสมัครเด้อเท่านี้ล่ะบ๊ายบาย